หนาๆใหญ่ๆลึกๆบึกๆเลยตัวนี้
ครับ
นะครับเนาะนี่ถ่ายบึกเงาหางกันใหญ่พร้อมครับพี่น้องครับเอา
ครับหนาครับครับคุณเหรอ
หกสิบหกคู่นี้น่าจะสายใหม่นะครับเด้อพี่น้องครับมักแบบนี้มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
คู่นี้เอา เจ็ดสิบครับผม
เจ็ดสิบนะครับพี่น้องครับเอา
ครับผมบ่มีถือก็ดีนะครับว่าว่าอย่างว่าไงครับผม
อันนี้ค่ะ ผู้ใดมัก
ครับ
งัวกำเนื้อใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
ขาแข้งขาไงครับ
ลูกร็อกโคอายุประมาณสามเดือนนะครับได้เป็นลูกที่สองของแม่ที่สูงร้อยห้าสิบตัวนี้นะครับเนาะ
ครับ เปิดไว้หกหมื่นเก้าครับผม
อันนี้สองได้สามราคาหกหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับ
ครับลูก
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับ สาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับมาพ้อกันอีกแล้วกับเอ๋สารคามฟาร์มวัวด้วยครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ เป็นช่วงเที่ยงๆนะครับพี่น้องครับ ของวันที่ยี่สิบสี่นะครับพี่น้องครับวันศุกร์ยี่สิบสี่มิถุนายนหกห้าก็เอ๋สารคามฟาร์มวัวก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ห้าสิบห้าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีงัวแม่ลูกแล้วก็งัวท้องมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อครับเด้อสวยๆงามๆเลยนะครับพี่น้องครับวันนี้คลิปนี้นะครับพี่น้องครับนี่ลดราคากระหน่ำเลยว่าสั่นพี่น้องครับอยากได้ตัวไหนนะครับแพ็กสองได้สามก็มีนะครับพี่น้องครับ อ่าเด็ดๆทั้งนั้นคลิปใหญ่ๆก็มีให้นะครับเนาะ สำหรับพิกัดนะครับเด้อก็อยู่ที่บ้านหนองคูชัยตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเอา ก่อนอื่นที่จะไปเบิ่งงัวกะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ Boonchoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นกะไปพูดคุยทักทายกับทั้งเจ้าของวัวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับนี่ก็
อ่า
มาพอกันเลยครับผม อี พี ที่หาสิบหาแล้วครับผม
ครับผม
เดินทางมาหาพี่ครับเครื่องเลยเลยเครื่องลอยแล้วครับ
ใกล้สิร้อยแล้วพี่น้องครับอ่า
ใกล้สีลอยแล้วครับผมนี่ก็มีแม่ทองครับแม่โคมแม่ลูกหลายโคมอยู่ครับผม
อ่ะ
มีมีสองในสามสองโคมครับผมครับ
ครับผมเอา
ครับผม
สิเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เอาเอาตกไกลๆพี่มันชู่นี่นะครับผม
เออ ไอ้มาตำดากบุญสู้อยู่พี่น้องเอาตัวนี้เนาะ
ครับ
เอาสิพาพี่พี่น้องเดี๋ยวสิดึงไปทางนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งชัดๆนะครับ อ่ะท่านหนึ่งมาเร็ว เห็นละ อึบให้ เออเดี๋ยวนะครับพี่น้องเดี๋ยวจัดอวยทางนี้กันอ่า ตัวนี้งัวท้องท้องก็พอไหนครับ
งัวทองตัวนี้เป็นลูกของล็อกกี้ครับผมทองกับสามหนึ่งครับ
อ๋อลูกล็อกกี้อ่าวาย
นี่ครับผม
แซด สิบทับหนึ่งนะครับพี่น้องอ่าท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวสิอ่านอ่า ใบผสมไห่ก้อนนะครับพี่น้อง ผสม หนึ่งเมษายนหกห้ากำหนดคลอดกับหกมกราคมหกห้านะครับพี่น้องครับท้องชัวร์ๆแล้วเป็นลูกของร็อกกี้ วาย แซด สิบทับหนึ่งตัวนี้นะครับพี่น้องครับเกิดวันที่สองตุลาหกสามนะครับพี่น้องครับเอาอะไรเอาเออนี่แหละรูปร่างหน้าตานี่เป็นสาวท้องแรกนะครับพี่น้องครับนี่
เหยียบ ยิน ครับผมสาวทองแรกครับ
ตัวแดงๆดีเลยครับพี่น้องตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับผมร้อยสี่สิบสี่ครับผมบัตร
ร้อย ร้อย ร้อยสี่สิบสี่ได้นะครับพี่น้องนี่จิ้มดำๆแดงดีๆเลยเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้องครับอ่า
ครับ แม่สาวทองแรกครับผม ครับ
ขอฟังราคาตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่เอาเกตสิบห้าครับผมลดลดได้ครับผม
เจ็ดสิบห้าต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผมแม่สาวทองแรกครับ
สาวท้องแรกสวยๆเลย
ครับตัวนี้มันผสมตั้งแต่สิบหกเดือนหมดครับงอตัวนี้ครับ
อืม
งองอสาวหน่อยครับ
ว่าสาวหน่อยนะครับแดงดีเขาขอบหูดำแล้วก็เอาท้ายเบิ้งชัดๆเบิ้งละเอียดนะครับเด้อจะได้ตัดสินใจง่ายๆนะครับบ่มีปัญหาเล็บกะอ่านมกะซีหัวนะครับพี่น้องครับนี่ดึงกะยาวดีหรอกครับพี่น้องนี่หนังข้อย่อยๆเลย
แม่งคำ ครับโบดเลยครับผม ครับ
อ่ะ เอาใครอยากจะได้ตัวใด มาเลือกมาชมเอานี่แหละครับส่วนหนายาวๆเลย
ครับ
ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เก้า แปด อีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สอง แปด แปด เจ็ด แปด อ่าเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ครับ Facebook กับเอสารคามสารคามครับผม
อ่ะนี่ครับพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับอ่าเดี๋ยวจะเบื้องขางนี่อีกครับผมอ่า นี่นะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เบื้องขางท่านนี้เบื้องทาเก้าขาทกขาไปน้ำอันนี้รับประกันตำนี้รับประกันทองให้นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
อ่ะนี่นะครับเด้อ เบื้องอ่า แผ่นหลังครับพี่น้องครับเอา มาเลือกมาชมเอาตัวแรกครับพี่น้องครับแดงดีเลยสาวๆสดๆพร้อมนะครับ เอาผู้ใดอยากจะได้อ่าสองได้สามนะครับที่เด็ดนะครับพี่น้องครับมีให้เนาะอ่าอดใจรอไว้นะครับพี่น้องเอาตัวต่อไปครับผม
ครับ ครับผม เอาโบทเลยครับผมเอาสาวโบทเลย
เอาเท้าโบดเลยนะครับเนาะ
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนลูก
เท้าโบดตัวนี้หัวโล้นงามๆเลยครับทรงสวยๆเลยตัวนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะให้เพิ่นเอาออกมาข้างนอกให้เบิ่งนะครับเด้ออ่ะ นี่อยู่นี่นะครับเนาะ
บ่มีมึงผูกกับเต็มนะครับ
งัวงัวมันหลายเลยครับพี่น้องครับ
งอหลายครับ
เราหมูแดงๆนี่จังอ่าค่อยๆเบิ่งกันนะครับเนาะเออ
ครับ
ปึ๊บเออนี่นะครับพี่น้องตัวนี้ตัวเต็มๆใหญ่ๆยาวๆเลยนะครับพี่น้องครับ
ใหญ่งามครับครับผมวัวตัวนี้ครับผมอยู่หลายคลิปอยู่ครับแต่ว่ามันงามไหมครับ
เป็นวัวเทาบดสีเทาจริงๆเลยนะครับพี่น้อง อ่า
เพิ่นมาต่อกับ
บ่ได้ท่านในราคากัน
แม่นครับ <laughs> มันงามครับงอตัวนี้
เออ ถามว่าเลี้ยงมีผู้อยากได้บ่อยากได้หลายคนโพดพี่น้องแต่ว่าราคาท่านได้กันนะครับ
ครับ ถึงเจ้าของคอกผมกับมักง้อเท่าครับผม
อ่า นี่นะครับตัวนี้ท้องก็พอได้ครับ
<laughs> ตัวนี้ทองกับพริกแดงครับ
ท้องกับพริกแดงนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ท้องกับพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่ง อ่าผสมวันที่ยี่สิบเดือนมีนาหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่ยี่สิบห้าธันวาหกห้านะครับพี่น้องครับ เอาตัวนี้เป็นท้องท้องแรกเนาะ
ทองแรกครับผมงอทองแรกครับ
ท้องแรกสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าเลยครับผม
ร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้อง
ครับสูงสูงกว่าแม่นี่ครับผม
สูงก็แม่นี่นะครับพี่น้องเด้อ
ครับใหญ่กว่าสูงกว่าครับ
นี่นะครับผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะเอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยครับผม
เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับ
อันนี้ลดลงมาให้เลยครับผม
งัวเท่าใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับนี่อยากได้ตัวนี้นะครับเด้อ
ครับ งามเลยครับงวดนี้ตัวนี้
นี่หนังข้อครับพี่น้องเอา
ครับ
ให้เบิ้งส่วนหนาเนาะผู้ใดเห็นอ่าบ่ท่านชัดนะครับเขามาเบิ้งหนาขอกมาเบิ้งตัวจริงได้นะครับพี่น้อง
นี่ตรวจทองหมดเลยนะครับผมงวดนี้ทองล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมีคลิปตรวจทองให้
ท้องล้านเปอร์เซ็นต์ตรวจท้องมีคลิปให้นะครับพี่น้องอ่ะเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับเด้อนี่แหละเนื้อหนังด้านข้างบ่ครับอ่ะย่อยๆเลยนะครับหนังหนาอยู่ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
หางไม่ดอกไม่แซม แข้งขาก็โอเคครับใหญ่ๆอยู่ อ่ะตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้องเอาเบิ้งถ่ายยางจักหน่อยนะครับ
มาลูกเดิน
อ่า เดินเดินเดินเออไว้ทางนี้ครับอันนี้ตีโค้งตีโค้งนะครับนี่ด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับอ่ะ
เนื้อหนังย่วยเลยครับงวดนี้เนื้อหนังดีครับ
อยากได้เอาเลยนะครับ พี่น้องครับงัวเท้าครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะนี่แหละรูปร่างหน้าตาครับผม อ่ะ นี่นะครับเด้อ วัวเท้าเอาขอคอกเลยครับอันนี้ ตัวต่อไปครับผม
ครับเอาแม่ลูกครับผม
อันนี้แม่ลูกนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นแม่ลูกนะครับเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นอ่าไปไล่ลูกมาใส่กันกับแม่เนาะครับเนาะตัวนี้เป็นงัวตัวใหญ่คือกันครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกตัวเมีย นะลูกกับตัวงามอยู่นะครับเด้อบดจัดเลยตัวนี้ อ่ะแดงๆดีนี่แหละครับผม อ่านี่รูปร่างหน้าตาเห็ดเขาให้แล้วตัวนี้ลูกพ่อไหนครับนี่
ลูกหกแปดครับผมลูกเค
ลูก
เอฟ หกแปดครับ
เคเอฟหกแปดเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละ เค เอฟ หกแปดเด้อครับเด้อตัวนี้ อ่า ผสมวันที่ยี่สิบเอ้ยเกิดวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์หกห้านะครับพี่น้องครับประมาณสี่เดือน
ครับสี่เดือนครับ
อ่าเป็นลูกตัวที่ได้ของแม่นี่ครับ
ลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่สองแม่ยังท้องว่างอยู่เนาะ
ครับ
อ่ะนี่ลูก เค เอฟ หกแปดหูไม่ยากหรอกครับสั้นๆลึกๆพร้อมได้ความบดแข้งขาเด้อครับเด้อคู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ครับ คู่นี้เปิดไว้สิบเอ็ดครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับพี่น้องครับแม่ลูกตัวเมียเนาะ อยากได้เมาเลยพี่น้องครับมักตัวไหนก็ทักได้ตามเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่แหละครับเอาใส่เบิ้งรายละเอียดงวชัดๆครับนี่ เบิ้งแผ่นหลังจิ้มดำติปิเลยพี่น้องครับนี่ อ่ะนี่แหละส่วนไทย
ขี่เล็กหน่อยติดดัก
จิ้มเด็กน้อยขี่ข้าดากพี่น้อง <laughs> นี่เด้อ
งามเลยครับเนื้อหนังดี
มีตำหนิอย่างบ่ครับครูนี่
แม่เคยเป็นลำปีนิดนึงครับผม
แม่เคยจะบอกครับ
แม่นมั้งครับเคยเป็นมั้งครับผีมันบอกมันมันหายไปแบบ
แทบจะบ่เห็นเลยพี่น้องครับ เออ เอานี่แหละครับพี่น้องเพิ่นเลือกที่จะบอกแล้วมันหายหมดแล้วนะครับเนาะนมบ่มีติงนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
อ่ะนี่แหละฐานนมยุ่ยๆตรงลูกมันแดงๆดีนะครับพี่น้อง
ครับเนื้อหนังดีครับผม
อ่ะ นี่รูปร่างหน้าตาของแม่แข้งขากระดำดีขึ้นกันครับพี่น้องครับเอาไม่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ
อ่ะทางนี้ลูกเร็ว อ่ะด้านข้างด้านนี้พี่น้องเห็นบ่มืด อ่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นตัวนะครับเนาะ
ลูกย่นดีนั่นดีพี่ครับ
อ่ะ นี่นะครับพี่น้องเอา อ่ะ กีบเล็บแข้งขากะบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่เด้อ อ่ะนี่นะครับพี่น้องเอา คู่นี่ใครอยากจะได้โทรด่วนเลยนะครับพี่น้องครับลูกสวยๆเลย
ครับ
อ่ะ เอาใส่เบื้องข้างนี่พี่น้องครับเออนี่แหละ อ่ะ อ่ะ ต่อไปครับผม
อ่ะโคนี้ครับผม
ต่อไปนี่งัวทองหรือแม่ลูกครับ
ง่วแม่ลูกครับผม
งัวแม่ลูกคือกันนะครับพี่น้องครับคู่นี้อ่าแม่ลูกโตแม่คือกันเดี๋ยวลูก โอ้ลูกกับแดงดีคือกันนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับลูกสาวขาง่ายๆเลยพี่ครับคุณ
ตัวนี้ลึกๆขาใหญ่ๆเลยนะครับลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ครับ นี่ลูกอ่าล็อกโคครับผม
ลูก Rocco เอช เคหกหกแปดนะครับพี่น้องครับนี่
ครับ
อ่าเกิดวันที่ แปดมีนาหกห้าได้ครับพี่น้องประมาณสามเดือนมา นี่นะครับเด้อลูกร็อกโก้ลูกตัวที่ใดของแม่เพิ่นครับ
ครับ ลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่สองนะครับเด้อ
ครับ
ทางคุณลูกเออลูกตัวที่สอง อ่ะนี่นะครับพี่น้องตัวใหญ่เติบอยู่ได้ครับพี่น้องครับแม่สูงเท่าไหร่ครับ
ครับ แม่สูงร้อยห้าสิบครับผม
ร้อยห้าสิบได้นะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้ลูกเดินในอีกแล้ว
ไม่นานแล้ว
อ่ะเห็นนะครับเด้อเอามันต้องท้ายทางนี้พี่น้องอยากเห็นสีชัดขึ้นดอก อ่ะ นี่นะครับคู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
คู่นี้เอา เจ็ดสิบครับผม
เจ็ดสิบนะครับพี่น้องครับเอา
ครับผมบ่มีถือก็ดีนะครับว่าว่าอย่างง้อใหญ่ครับผม
อันนี้ค่ะ ผู้ใดมัก
ครับ
งัวกำเนื้อใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
ขาแข็งขาใหญ่ครับ
ลูกร็อกโคอายุประมาณสามเดือนนะครับได้เป็นลูกที่สองของแม่ที่สูงร้อยห้าสิบตัวนี้นะครับเนาะใหญ่ๆเลยขีบเล็บของแม่นะครับพี่น้องครับหน้าตาของแม่เนาะ
ครับ
เออให้เบิ้งใกล้ๆเลยนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่ล่ะตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
งามครับ มอมี่ครับผม
อ่า นี่นะครับแม่ก็หางยาวดีอยู่ครับพี่น้องเบิ้งส่วนไทยนมแม่บ่มีติ่งนะครับพี่น้องเอา
ครับ ครับ
ด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องเป็นยังไง เออทางคุณลูกไปเร็วเออผ
ครับผม
ู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้ง อ่าทางนี้นะครับพี่น้อง นี่ สวยๆเลยนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆครบใหญ่ๆเลยนะครับ
โอ้ตัวเงี้ยครับครับลูกขึ้นตัวนี้
เออ นี่นะครับพี่น้องเอาใครอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้อ
แข้งขาใหญ่ดีครับ
แข้งขาใหญ่ลึกบักคักเด้อครับพี่น้องครับอ่าตัวนี้ลึกเด้อครับเด้อ เอาอาจจะห่วงลูกเจ้าหน่อยธรรมดาครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะ
ครับ
นี่ลูกของงามเนาะ
ครับ
นี่เด้อ
แข้งขาใหญ่ครับ
คู่ต่อไปครับผม
อ่ะ สองในสามเลยครับผม
อันนี้ก็ อันนี้ก็สองได้สามนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้ตัวบักใหญ่นะครับลูกนี่มาเบิ่งใกล้ๆเอาพี่น้องครับตัวใหญ่ตัวอ้วนตัวเต็มเลยลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ลูกของ
นี่นะครับเด้อ
นี่ครับผมนี่
อันนี้แพ็คสองได้สามนะครับพี่น้องครับ
ครับผม ลูกของไอ้เมกาจิตจิตก็เลยพี่
ตัวนี้เป็นลูกของอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเกิดวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาหกสี่นะครับพี่น้องครับประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วล่ะครับผม
ครับ ครับ
อ่าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าวันนี้แม่ทองกับ เค เอฟสามหนึ่ง
ซ้ำครับ
นะครับพี่น้อง อ่าผสมวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกห้ากำหนดคลอดกับ ยี่สิบหกพฤศจิกาหกห้านะครับเอาแพ็คสองได้สามครับ ลูกที่ใดครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ในท้องนี่
ลูกลูกที่สามครับผม
ลูกที่สามนะครับอันนี้ลูกตัวที่สองนะครับอ่าอเมริกาลูกนี่นะครับหนังหนาๆย่อยๆตัวเต็มๆหลังแตกๆครับผม
ครับ ครับตาลูกลูกเพื่อนมีนมติงนะครับผม ครับ
แม่บ่มีติ่งมันบ่
บอบบี้ครับผม
อ่าเห็นนะครับเด้อ คู่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี่ครับผมเปิดไว้ ซื้อสองในสามนะครับ
ครับ
เปิดไว้หกหมื่นเก้าครับผม
อันนี้สองได้สามราคาหกหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับ
ครับลูกงามครับครับผม
เอา ลูกเอ่อสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับย่นย่นเลยครับ
ย่นๆเลย อ่ะนี่นะครับพี่น้องเราจะพาเบิ้งทางนี้เนาะนี่เบิ้งลูกนะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวจะเห็นสีชัดพี่น้องครับเออ นี่นะครับเด้อเอาดึงหัวไปทางพุ่นครับเออจะได้เห็นสีชัดเออ เดี๋ยวขวางแดดให้เบิ้งคักๆเลยนี่แหละครับพี่น้องครับหกหมื่นเก้าเป็นเต่าปะครับนี่ลูกตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ สูงกว่าสี่เกือบร้อยสามสิบได้อะครับพี่น้องตัวนี้ นี่นี่นะครับรูปร่างหน้าตานะครับเนาะนี่เห็นแล้ว
ครับผม
ตัวอ้วนๆเต็มๆเลยนะครับ
ครับกกหางเงี้ยเลยครับ
อ่ะ อ่ะนี่นะครับเด้อ พวงหางกะ เออนี่ หางดำๆพวงหางใหญ่ๆเลยครับเอาหกหมื่นเก้าซื้อสองได้สามหาไซได้พี่น้องครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวจะให้เบื้องตัวนี้เต็มๆเลยนะครับ เบื้องเงาหางถ่ายนะครับเด้อส่วนท้ายนี่เต็มๆบึกๆนี่แหละเงาหางอยู่ๆเลย อ่ะ เอา อยากได้ตัวนี้มาเอาครับซื้อสองได้สามแยกได้ไม่ได้ถามเอาเด้อครับพี่น้องครับ ตัวต่อไปครับผม
ครับผมอ๋อสองในสามครับผม
อันนี้ก็สองได้สามคือกันนะครับพี่น้องครับ สองได้สามเช่นกันอันนี้รุ่นธรรมชาตินะครับอันนี้มันลูกมันบ่ขึ้นตัวไหน
ครับ แม่นครับรูปขึ้นครับนี่ครับผมตัวนี้งามเลยครับผม
เออ นี่นะครับตัวใหญ่ๆสวยๆเลยพี่น้องครับเอาภายในห่มด้วยพี่น้อง อ่าลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ ลูก ลูกสติงเลยครับแม่ทองแดงอลังการครับผม
อันนี้ลูกสติงเลด้วยครับพี่น้องแม่ท้องกับแดงอลังการลูกสติงเลเกิด อ่าวันที่ เจ็ดพฤเอ่อสิบเจ็ดพฤศจิกาหกสี่ด้วยครับพี่น้องครับลูกตัวนี้แม่ท้องกับแดงอลังการนะครับพี่น้องครับนี่แดงอลังการอ่า ผสมวันที่เก้ากันกุมภาหกห้ากำหนดคลอดกับ สิบเก้าพฤศจิกาหกห้านะครับพี่น้องครับลูกแดงๆดีอยู่ อ่าแม่สูงกับประมาณร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับนี่เด้อลูกเนื้อหนังใหญ่ๆย่นๆเลยอ่ะ
ครับผม
นี่นะครับพี่น้องครับตัวตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ อ่ะ นี่นะครับตัวนี้รุ่นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ
ครับผมนนธรรมชาติเลยครับ
เอา คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้สิบเอ็ดครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นซื้อสองได้สามนะครับพี่น้องครับเอา
ครับ
โคมใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับนี่จิ้มดำๆนะครับเนาะ อ่ะ
ลูกงามครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวผมไหลลูก
กกหางบักเย็นครับพี่บุญชู
พกหางเงาหางบอกใหญ่เลยนะครับพี่น้อง
<laughs> ครับ
นี่ นี่นะครับเด้อ ลูกลูกที่ไหนครับในท้อง
ลูกสองครับผมนี่ลูกแรกครับผม
ลูกลูกแรกลูกสองนะครับพี่น้องครับเอานี่
ครับ
เออนี่ขอบหูดำๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งส้นหน้าส้นตานะครับพี่น้องเอานี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับนี่แหละกีบเรียบก็ตามที่เห็นแล้วครับพี่น้องสวยๆเลย
นี่ผมขังแยกเลยครับว่าให้ลูกกินนมเลยครับ <laughs> มันไงแล้ว
ใหญ่แล้วนะครับเนาะ
<laughs>
อ่ะนี่นะครับเด้อไปแล้วพี่น้องครับ
ไปเลยครับ ครับ
อ่ะนี่เบิ้งแผ่นถ่ายของแผ่นหลังนะครับเด้อเห็นชัดไปครับผม อ่ะนี่แหละนมกะบ่มีติงหางบ่ดอกบ่มีขนแซมนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะ นี่เด้ออยากได้ตัวนี้มาเลือกมาชมเอาครับ ตัวต่อไปครับผม
ครับตัวนี้ครับผม
เอาตัวอ่าหัวโล้นๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่
ครับ
ตัวนี้อ้วนๆลึกๆเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ เยี่ยมดึงดึงออกเลย
<coughs> นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เดี๋ยว นี่เออจอดก่อนจอดก่อน
ตัดก่อน
เอายืนดีๆเดี๋ยวผมไว้ให้ ตัวนี้อ้วนๆใหญ่ๆลึกๆอันนี้หัวโล้นธรรมชาติพร้อมนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ท้องกับพอไดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของสติงเล่ครับผม
ลูกของ
ทองครับทองครับอีอย่างพี่เก็บ
<laughs>
นี่ก่อน
เดี๋ยวนะครับอ่านมึงให้
เจ็ดเจ็ดเก้าบอกนี่ครับ
เดี๋ยวนะครับอันนี้เป็นลูกของสติงเลย์ด้วยครับเดี๋ยวที่อ่านเบิ้งไอ้
ครับผม
ใบเกิดให้เกิดวันที่ อ่า
อ๋อเดอะล็อก
ห้าพฤศจิกาหกหนึ่งนะครับตัวนี้พี่น้องครับหกหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ ครับนี่ใบผสมมันครับ
บัดนี้ทองกับ ทองกับเดอะร็อก ห้าหนึ่งห้าเลยครับพี่น้องครับนี่
มันทองหกเดือนนะครับหกเดือนกว่าเลยครับพี่
สิบผสมสิบสี่ธันวาหกสี่กำหนดคลอดกับยี่สิบเอ็ดกันยาหกห้าด้วยครับพี่น้องครับเอา
นี่ครับ ครับ ทองหกเดือนกว่าแล้วครับผมมันทองง่ายเหรอครับ
ท้องหลายเดือนแล้ว รุ่น ธรรมชาติตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวกด้วยครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้หัวหล่นๆอ่างใหญ่ๆลึกๆแบบนี้นะครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตีเปิดไปแปดสิบห้าเลยครับผม
แปดหมื่นห้านะครับพี่น้องเอาเราจะได้ตัวนี้เนาะ นี่แหละครับให้เบิ้งพ่วงหาง นะครับเอาบ่มีตำหนิดอกพี่น้องครับ
ครับ
นี่ถ่ายบึกๆใหญ่ๆเลยตัวนี้ เพชรหลังปีบางถัดพระเข่าได้นะครับพี่น้องเออ เออนี่นะครับเด้อนมซีหัว
ครับ
นะครับเนาะ
หนาเลยครับเพราะว่าตัวนี้หนาครับ
หนาๆเลยนะครับพี่น้องครับอ่ะเบื้องทางหน้าโลนธรรมชาตินะครับพี่น้อง อ่ะนี่รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่
ตาเป็นจะเป็นตาแก้วแน่ครับผมเขาเอิ้นตาแก้วว่าพี่เนาะตาหูครับครับผม
หน้าอกใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ อ่ะ อ่ะตัวนี้เชื่องนะครับเด้อ
ครับเชื่องครับเชื่องครับครับหนาเลยครับ
เดี๋ยวจะให้เบื้องข้างนี้นะครับเนาะ อ่าเอาไว้พี่ครับ เออดึงไปเดี๋ยวจะให้ดูข้างนี้นะครับ อ่ะเหยียบเสียกเจ้าของ อ่ะนี่แหละครับตัวใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะอ้วนๆตันๆหลังแตกๆครับผมอ่ะแปดหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับท้องหกเดือนนะครับ
ท้องหกเดือนแล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับคุ้มครับเป็นได้สายเลือดดีได้พอทับดีครับหวังในตัวหนาๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ ตัวต่อไปครับ
เอาเอายักษ์แง่เลยครับผม
ยักษ์ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับยักษ์ใหญ่หูสั้นๆเอาลุกขึ้นไหมลูก ขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นลุกอ่ะ
ลุกขึ้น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 
ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้น
เออเออ
ลุกอืม
นี่ยักษ์ใหญ่ครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้ยักษ์ใหญ่มาเบิ่งว่าท้องพอใดเด้อครับเด้อ ตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องตัวนี้เอา ตัวนี้ท้องกับอ่า
ทองครับกาเลตหกแปดครับผม
ท้องกับ เค เอฟ หกแปดเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เห็นบ่อ่านี่แหละ เค เอฟ หกแปด ผสมวันที่สิบสี่พฤศจิกาหกสี่นะครับพี่น้องกำหนดยี่
ครับมันเก็ตเดือนนะพี่
คลอดยี่สิบเก้าสิงหาหกห้านะครับตัวนี้ท้องใหญ่แล้วก็เป็นงวดที่ตัวใหญ่พร้อมนะครับเนาะ
ครับ
อ่าตัวใหญ่มากท้องที่ใดครับนี่
ทองสองครับผม
เป็นลูกที่สองนะครับพี่น้องครับสูงกับสี่ร้อยห้าสิบบวกนะครับเด้อ
ร้อยห้าสิบบวกครับง่ายครับครับผมม้วนแม่นี่ครับผม
ใหญ่ใหญ่มากๆนะครับตัวนี้พี่น้องอ่า
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดแบบอยากขายครับผมเปิดไว้เก้าสิบเก้าครับตัวนั้นเปิดไว้แสนเอ็ดครับ
เก้า อ่าตัวนี้เก้าหมื่นเก้านะครับพอถึงแสนครับอันนี้
ครับโอ้ยไงครับพี่มึง <laughs> สดครับ
อันนี้คืองวดตัวใหญ่ครับ
ครับ
อ่ะนี่ถ่ายจิ้มบึกๆเลย นี่แผ่นหลังนะครับเนาะ
ไงครับอีหลีครับ
อ่านี่นะครับนมซีหัวเดี๋ยวให้เบื้องด้านข้างด้านนี้ชัดๆนะครับเบื้องทาเก้าขาไปน้ำ
ครับครับ ครับไงครับอีหลีครับ
เก้าหมื่นเก้าอันนี้คือว่าตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอา นี่แหละ
เชื่อง
ถึงเชื่องเอาเดินหน้าไม่อีกครับไอ้เบิ้งเออหมุนอีกหนึ่งรอบนะครับใหญ่เบิ้งข้างนี่นี่ส่วนหน้าครับผมหูบ่ยาวดอกสันๆเออนี่
ครับ
ด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ
ครับ
อ่า
ไงครับอีหลีครับแม่เนี่ย
ใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ อยากได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับอ่ะ สิพาเบิ้งอ่าทางหน้าได้ครับบัดนี้ นี่แหละรูปร่างหน้าตาครับผมหูบ่ยาวดอกครับ อ่ะนี่กีบริบ หนังคอใหญ่ๆเนาะเบิ้งให้มันชัดๆครับพี่น้อง อ่า เด้อส่วนท้ายส่วนนี้หางไม่ดอกไม่แซมนะครับพี่น้องครับ
ยืนตรงๆงามไหมอืม
อ่า จิมนะครับพี่น้อง
<laughs> ยืนคืออัน นางสาวไทยนี่ไหมยืนพับเพียบเลยพี่ <laughs> ครับบอมีตำนี้ครับผม
เอา บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่นะครับทางหลักมันงุยงัวเด้อพี่น้องมุมกันเลยเด้อจังซี่
ฮัลโหล
<laughs> อ่ะ
<laughs>
อ่ะนี่แหละครับพี่น้องเก้าหมื่นเก้าเด้อครับเด้ออ่ะตัวต่อไปครับผม
ครับ เอานะครับหนาๆขึ้นครับผม
อันนี้สิพาเบื้องตัวหนาๆนี่ครับตัวทางหลังนี่ครับพี่น้องอ่ะสิพาเบื้องตัว
ครับ เฮ้ย
หนาๆตันๆนะครับเด้ออ่ะตัวนี้อันนี้ก็หนาตันลึกๆเลยเด้อผู้ใดมักแบบนี้นะครับ
แม่นครับเนื้อหนังดีเลยครับผม
อ่าท้องพอเลยครับตัวนี้
ตัวนี้ท่อง นี่ครับไอ้ประดูครับผม
ไอ้สีประดู่นะครับพี่น้องครับ เค เอฟ เจ็ดสองนะครับพี่น้องเด้อ เค เอฟ เจ็ดสอง อ่าผสมวันที่สองกุมภาพันธ์หกห้าครับกำหนดคลอดก็สิบเก้าพฤศจิกาหกห้าตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆเต็มๆบึกๆฮ่านี่
ครับใหญ่เลยครับกกหางกันใหญ่หนาเลยครับพี่พี่เป็นชู้ตัวนี้หนา
หนาๆลึกๆครับพี่น้องครับต้องบอกว่าใหญ่ครับอีหลีตัวนี้
ครับ ครับ
อ่า ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดให้อยากขายครับผมเปิดไว้หกหมื่นหกครับผม
หกหมื่นหกนะครับพี่น้องครับ
ครับทองสี่เดือนก็อีกตั้งหากครับพี่กกหางใหญ่ๆครับ
ท้องสี่เดือนนะครับ ไอ้สีประดู่ อ่ะรูปร่างหน้าตาง้อลูกที่ไหนครับตัวนี้
ลูกสองครับผม
ลูกที่สองนะครับเด้อ
ครับขันคนบ่บอกว่าลูกสองบ่รู้ครับเนี่ยเขาตีเป็นลูกแรกเลยครับผม <laughs> นี่ลูกสองครับ
นี่นะครับพี่น้องเธอหนาๆใหญ่ๆลึกๆบึกๆเลยตัวนี้
ครับ
นะครับเนาะนี่ถ่ายบึกเงาหางกันใหญ่พร้อมครับพี่น้องครับเอา
ครับหนาครับครับคุณเหรอ
หกสิบหกคู่นี้น่าจะสายใหม่นะครับเด้อพี่น้องครับมักแบบนี้มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
จากเอสารคามฟาร์มวัวครับผม
คนคนลงหน้าครับพี่เป็นชู้พอดีผมบ่มีหมังเลี้ยง
อ่ะ ช่วง โอ
คือ้เพลินครับบ่มีหมังปล่อยคือคือของอื่นๆนั่นพี่เนาะคือว่าตรงๆครับ
ครับ
มันต้อง คาหารคานี่มันหลายครับก็เลยว่าเขาอันใดเขาออกไปก่อนเขาเขาออกไปครับผมเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเพิ่นลงหน้า
อ่า เอาออก ครับผม อ่า
เพิ่นเทศหน้าเทศอย่างครับผมงวมงามนี่สมัยกี้ก็ต้องมีทุนแหละครับเจ็ดสิบเก้างวงวงวตัวนี้
ตัวบักใหญ่เด้อครับตัวเต็มดีตัวนี้
แมนครับ
เนาะ อ่ะมื้อนี้มีแค่นี้นะครับเนาะ
แมนครับจังสี่พี่มันชู้เนาะพี่จังสี่ก็ต้องมีสิบเอ็ดสิบสองครับว่า
แม่นครับปกติแสนกว่าพี่น้องตัวนี้เนาะตัวนี้เปิดเก้าสิบเก้ากับต่อรองเอาอีกครับผม
ครับ ครับผม
อยากได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับ
ครับ
อ่ะ เอาจากในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ